ต่อจาก session ที่แล้วนะฮะเราก็มีนะครับผมว่าเฮ้ยอะไรต่อล่ะเรามาดูกันต่อนะครับผม crypto wallet คืออะไรล่ะแน่นอนนะกระเป๋าเงินไม่ใช่กระเป๋าเงินนะครับนักปรัชญาเว็บ3บางคนบอกไว้ อะไรกันวะเนี่ย ก็แน่นอนนะฮะส่วนหนึ่งนะครับที่มีการบอกนะผมว่าเฮ้ยกระเป๋าเงินแบบดั้งเดิมนั้นจับต้องได้คุณเก็บไว้ในกระเป๋าเงินหรือกระเป๋าเสื้อเก็บบัตรเครดิตนะครับผมใบขับขี่นะครับผมก็แน่นอนนะก็เป็นเรื่องแบบนั้นนะครับผมแต่เว็บกระเป๋าเว็บ3เนี่ยมันคือกระเป๋าที่มีสิทธิ์นะครับของคุณอยู่ในนั้นนะครับผมทางกายภาพหรือทางดิจิตอลนะครับถือสิทธิ์ของคุณไว้นะครับผมคุณสามารถไปได้ทุกที่นะแค่มีโทรศัพท์มือถือนะหรือ แน่นอนนะฮะ สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดก็คือคุณจะเก็บ key ของคุณแบบออฟไลน์หรือเปล่านะครับผม แน่นอนมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับอนุมัติสิทธิ์ซื้อและผลิต NFT ลงคะแนนในข้อเสนอคำร้องนะครับผมสร้างแล้วก็จัดการตัวตนเว็บ3คุณเชื่อมต่อ DApp นะครับผมแน่นอนอะหลายๆอย่างนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้เพิ่มเติมนะว่า Hardware Wallet คืออะไรใช้งานยังไงจัดการเชื่อมต่อ DApp ยังไงซื้อคริปโตใน MetaMask ยังไงนะครับผมเรามาดูการจำลองดีกว่านะว่า Crypto Wallet เป็นยังไงนะเนี่ย เชื่อมต่อกระเป๋าเงินของคุณเริ่ม นี่คือตลาด NFT นะครับผมที่คุณสามารถเชื่อมต่อ Wallet ได้แล้วก็คุณสามารถกดเชื่อมต่อเนี่ยบัญชีของคุณกดต่อไปคุณก็อนุญาตใช้หรือเปล่าอนุญาตปุ๊บนี่คือการเชื่อมต่อบัญชีเสร็จแล้วจบแล้วครับผม ฮะต่อมานะในการซื้อ NFT นะผมซื้อยังไงก็อย่างเงี้ยมันก็มีซื้อให้อยู่นะครับ Apple จ่ายโอนผ่านธนาคาร เดบิตเครดิตนะครับผมก็สามารถกดได้นะครับเนี่ยก็จะมี Ethereum นะครับดอลลาร์เท่าไหร่นะครับผมกดเข้าไปนะฮะสมมติเราใส่เข้าไป เราไปเสนอราคาก็จะเรียกรอเรียกนะครับผม เสร็จปุ๊บนะเขาจะมีนะบริการ1 2นะครับผมว่าไหนดีที่สุดนะฮะแล้วก็กดยืนยันไปนะครับผมจากนั้นก็นะฮะ เราก็จะได้เงินในกระเป๋านะครับผม แล้วต่อมาในการส่งนะครับผมก็เนี่ยเราก็หาเลข ENS นะหรือสแกนก็ได้นะครับผมสแกนก็ได้ง่ายดีนะฮะปัจจุบันก็มีการสแกนแล้วนะครับผม เราจะโอนเท่าไหร่เราก็ดูกันไปนะครับกดเข้าไป เนี่ยฮะแค่นี้เองขั้นตอนนะครับในการใช้ขั้นตอน wallet นะครับผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกเนาะพูดถึง เขาทำก็ทำง่ายนะทำให้ดูแบบง่ายมากๆในการเข้าถึงนะครับผมก็คิดว่าสำหรับใครที่สนใจนะครับผมแล้วก็ดูว่าชอบนะครับผมในส่วนนั้นนะครับก็สามารถมาดูตรงส่วนนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมในบทเรียนต่อมานะครับผมมาเจอกัน